ค่ะ ท่านประธาน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ดิฉันจะมาอวยพรให้กับคุณสมเกียรติ คุณสมเกียรติเดชไพบูลย์เป็นประธานชุมชนเขาตะโลค่ะ ซึ่งวันนี้จะได้มีโอกาสได้บวชลูกชาย ซึ่งการบวชพระในพุทธศาสนาก็จะเป็นหน้าที่ของของผู้ชายวัย ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ที่ว่าจะต้องบวชทดแทนคุณพ่อแม่ เพื่อให้พ่อแม่ได้เกาะชายพระเหลือง ส่วนพระนาคเองก็จะต้อง จะต้องมาศึกษาในพระธรรม ส่วนพระนาคเองก็ต้องมาศึกษาในพระธรรมค่ะ แล้วก็อยากให้อยากให้พระนาคตั้งใจศึกษาพระธรรมโดยความศรัทธา ไม่ใช่ว่าทำเพื่อหน้าที่ทำเพราะหน้าที่ อันก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาลคุ้มครองให้พระนาคและครอบครัวประสบความสำเร็จทุกประการค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณ ประธาน กลุ่มสตรี ท่าน ชัยลักษณ์ มีทรัพย์ ที่ให้เกียรติ ในการกล่าวให้โอวาท แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ที่เสียสละใน เวลามาร่วมงาน บวชลูกของกระผม ผมรู้สึก ซาบซึ้งและประทับใจ ทุกท่าน หากมีสิ่งประการใด ขาดตกบกพร่อง ผม ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ จง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจง ปกป้องและรักษาทุกท่าน ให้มีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมเวลา เจ็ดนาฬิกา เราจะนำหน้า หรือลูกชายของผมนะครับ เวลาเจ็ดโมงไป บวชที่วัดคำสามัคคีขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ